กว่าจะถ่ายคลิปได้ นานมาก โคตรนาน เอ้า ไอ้แมวน้อย น่าตก ไม่ซื้อหรอก อยากเก็บเงินไป สุ่มผล แต่ต้องฟาร์มเวลด้วย มันก็ติดปัญหา กว่าจะถ่ายคลิปได้ก็เป็นหลายนาทีเลยอะ ตอนที่จริงจะถ่ายคลิปตอน 9 โมงนะ แล้วค่อยลงตอน 10 โมง 30 นาที มันเกิดปัญหาอย่างนี้ ก็ดูสิ มันเป็นแบบนี้ จะให้ทำยังไงเนี่ย ก็ต้องถ่ายคลิปแบบรวดเร็ว บางทีก็ไม่ได้มีเวลาที่เยอะ พอดูได้ชอบใจนะ ทุกคน ตั้งใจ ทุกคนติดตาม ตอนนี้ติดตามให้ถึง 1,000 คน เร็วๆ ติดตามให้ถึง 1,000 คน แล้วก็ นี่ด้วย ช่วยดูคลิปให้มันถึง 1 ล้านคนนะ ดูวิดีโออะ เพราะว่าผมต้องการ แหละ ถ้าไม่งั้นก็ไม่ถ่ายคลิปต่อแล้ว ทิ้งช่องเลย ผมจะได้แล้วนะ ผมจะได้มีรหัสตัวเองที่เยอะ ถ่ายคลิปได้นะ ทุกอย่างผมทำเองหมด ไม่ต้องสนใจเสียงหมาผมนะ หมาผมมันเห่าข้างบ้าน หมาที่ผมกำลังตีอยู่ ไม่ต้องสนใจนะ โดนหลบหลีกไปเลย ที่จริงผมชอบผลนี้โคตรเลยแหละ ของดีใช้ได้นะ ใครๆที่มีก็ปลื้ม ปลื้มความได้ดีอะ อะไรอะ แอปอะไรวะ ยังไม่เคยโหลดเลยสิ สุ่มหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย ลืมเก็บไอเทม ของดีเสียหาเลย โอ้ไม่ ไม่ อุตส่าห์สุ่มได้ของดีๆ ไม่อยากได้ของกากๆนะ อย่างน้อยก็เป็นผลน้ำแข็งแหละปะ เก็บไว้หน่อยสิ ไม่น่าเสียเพชรไปเลยว่ะ อย่างน้อยก็ได้ผลน้ำแข็ง เดี๋ยวผลอะไรวะ ไม่รู้เลย เดี๋ยวขอดูก่อนนะ มันชื่ออะไร ไม่ใช่ ทางนี้ ผลเพชรใช่ไหม ที่ฉันไม่ค่อยชอบใช้ มันแย่ว่ะ ผลนั้น มีเสียเปล่าผลนั้นน่ะ โอเค คลิปก็จบเพียงแค่นี้นะ เพราะว่าต้องเคลียร์กับปัญหาที่ผมจะลงคลิปช็อตนะ เข้าใจ เดี๋ยวติดตามด้วยนะ ไม่งั้นจะโดนพลังแบบนี้ แบบนี้แหละ ติดตามซะ